สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของการขยายถนน 2086 ราษีไศล-ยางชุมน้อยนะครับ เป็นการขยายถนนบริเวณของบ้านยางใหญ่ตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็ขยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นเป็นตีเส้นจราจรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นการขยายถนนให้กว้างขึ้นนะครับ ไหล่ทางกว้างขึ้นนะครับ ให้สำหรับรถเพื่อการเกษตรหรือว่าจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยครับนี่ครับ รถเพื่อการเกษตรก็ได้วิ่งแบบนี้นะครับนี่รถขนฟางครับนี่ซ้ายมือก็คือบริเวณของบ้านยางใหญ่ตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับเลี้ยวซ้ายก็เข้าหมู่บ้านไปบ้านแสงบ้านเมืองแคนบ้านแคนน้อยบ้านดวนน้อยได้นะครับ บ้านหนองปลาดุกนะครับ บ้านน้ำอ้อมนะครับไปทางนี้ ซ้ายมือเป็นวัดบ้านยางใหญ่ ขวามือก็เป็นโรงเรียนบ้านยางใหญ่นะครับ ก็ขยายถนนเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บริเวณของบ้านยางใหญ่ครับ ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายไปบ้านหนองดุมบ้านไผ่บ้านดอนมะเกลือนะครับ ไปบ้านสร้างปีไปบ้านด่านได้นะครับ ที่วัดสวยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงทางโค้งตรงนี้ก็เป็น4เลนทีเดียวนะครับ แล้วก็เหลือมา2เลน แต่ก็ไหลทางนี่กว้างทีเดียวครับ ข้างหน้าขวามือก็เป็นเส้นทางไปยังบ้านท่าตำบลส้มป่อยนะครับ เลยจากนี้ไปก็เป็นตำบลส้มป่อยแล้วนะครับตำบลเมืองแคนนี่ครับเข้าสู่ตำบลส้มป่อยนะครับ บ้านข้างหน้านี้ก็คือบ้านอะไรนะครับ บ้านบึงหมอกนะครับ ข้างหน้าเป็นบ้านบึงหมอก ขยายจากห้วยฝายหลวงบ้านยางใหญ่นะครับ แล้วก็เลยหมู่บ้านออกมามุ่งหน้าไปยังบ้านบึงหมอกนะครับ นี่คือการขยายถนน 2086 ราษีไศลยางชุมน้อยครับ เป็นโครงการที่ดีกับประชาชนมากๆนะครับ โครงการนี้ครับก็สิ้นสุดการขยายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ